I'm just lovaholic.
เธอไม่ care ไม่ care ฉันก็มีคนอื่นเรื่องของเธอของเธอเธอไม่ทำกันลืม
แค่ติดความรักเสพติดความรักแต่ไม่ได้ติดเธอ
เธอไม่ care ไม่ care เดี๋ยวก็มีคนอื่นเรื่องของเธอของเธอเดี๋ยวมันก็ลืม
ชอบมีความรักแค่มีความรักไม่จำเป็นต้องรัก
เธอไม่ care ไม่ care ฉันก็มีคนอื่นเรื่องของเธอ
ได้ยังคะ
เก่งจังเลยอยู่นี่นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆตามหาน้องๆอยู่ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ย่องกันเข้ามาเห็นว่ากำลังใช้สมาธิในการยิงธนู ขอเอ่อแนะนำน้องๆเข้ารายการก่อนนะคะเฟย์ฟางแก้วกัมมิกาเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชอบมีความรักแค่มีความรักไม่จำเป็นต้องรัก
เป็นยังไงบ้างคะได้ข่าวว่าทำรายการท่องเที่ยวกันด้วยสามคน
ใช่ ก็มีรายการ FFK Open World ค่ะ ก็คือจะไปทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยด้วย ก็มีพิธีกรอีกรายการหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะมิกาเซ่คลับค่ะ ก็จะเป็นแบบรายการของวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแบบอัปเดต
รายการของพี่
ใช่
ถ้าคิดดูเรานี่แหละตื่นมาดู
เดี๋ยวเราขอเชิญนะคะ
ไปเป็นแขกรับเชิญ
ยินดีมาก ๆ ค่ะ
แล้วทั้งสามท่านนี้ยังเรียนหนังสืออยู่
เรียน
เรียนที่ไหนยังไงคะ
ของแก้วเรียนอยู่สแตมฟอร์ดค่ะ
ค่ะ
คณะ marketing ปีสองแล้ว
ปีสองแล้ว
เฟย์กับฟางนะคะ
ฟังอยู่บัญชีจุฬาปีสามค่ะ
ปีสามเรียนหนักอะสิ
หนักมากค่ะ
แล้วก็
อ่ะเฟยอยู่รัฐศาสตร์จุฬาปีสอง
โอ้ใกล้ๆกันเลยไปโรงเรียนพร้อมกันอย่างนี้
ไปพร้อม
ทราบว่าเรียนเก่งด้วยนะคะเดีย
แบ่งเวลายังไงคะเพราะนี่งานก็เห็นออกอะไรนู่นนี่กันเยอะเหมือนกันนะ ทั้งสามคนเนี่ยค่ะ
ก็ระหว่างนั่งรถเมื่อกี้ก็
อ่านหนังสือ
เปิดคนนี้เลย
เอามาด้วยเหมือนกัน
ปิดหน้าอย่างนี้เลยค่ะ
พี่เขาลองเป็น
พี่ก็ติดหนังสือมา แต่ไม่อ่านเลยค่ะ
เรื่องเรียนไปแล้วเรื่องงานไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเราไปเราต้องล่อเขาเพื่อของกินก่อนเพื่อจะบอก
ได้ค่ะ
พี่มีแผน
พี่นาเดียคิดดังมากเลย
ได้ยินหมดแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ว่าก่อนจะไปกินอาหารอร่อยเนี่ยเราไปทำกิจกรรมจะยิงธนูเหรอคะ
สอนพี่ๆยิงได้ไหมไหนๆเมื่อกี้เขาสอนมาแล้วเขาว่าไงมั่งมา
ยังยิงไม่เข้าเป้าเลย
เออนะ
เมื่อกี้พี่
ไม่แต่ก็ได้อยู่
ให้เล็งตรงสี่เหลี่ยม
ระวังมันตี
พี่เดียถนัดขวาใช่ไหมคะ
พี่ถนัดขวา
เธอไม่ care ไม่ care ฉันก็มีคนอื่นเรื่องของเธอของเธอเธอไม่ทำกันลืม
เอาตรงนี้เป็นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ
สามนิ้วค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ระวังนิ้วติดไปด้วยนะ
อย่างนี้เหรอ ถูกเปล่า
ดึงไปที่แก้มดึงมาถึงแก้มหลับ
แล้วก็ แล้วก็เล็ง
ชะมัดเลย
ตาข้างซ้าย
ดึงดึงดึงไปเลย
ขวา มันอยู่ที่อาจารย์ป่ะคะ
คิดใช่ไหมที่ยอมให้เธอรับส่ง คิดว่าฉันนั้นหลงเธอมานักเซที่เธอคิดอย่างเงี้ยเธอมันใจไหม
แก้มค่ะแก้มค่ะแก้มค่ะ
ดึงเอง
ดึงเองดึงเอง
เก่งมาก
แต่วันนี้พี่นาเดียชนะ
โอเคได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวแล้วกันเดี๋ยวไหม
โอเคงั้นพี่เดียเลี้ยงข้าวจริงนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงไม่เป็นไร ถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
ในที่สุดเราก็ถามทางเข้ามาถึงจนได้ครัวม่อนไข่ที่ขึ้นชื่อนี้นะคะ
เรียนงานเรื่องความรัก
พี่หมวยไม่ปล่อยค่ะ รักใหม่
ดรหมวยไม่ไป
ได้นะ เอาเรื่องความรักก่อนอยากรู้ ที่คุยจนแบตหมดแล้วต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ตลอดเวลา
ใครในหนึ่งในนี้หนึ่งในนี้แต่กับพี่ป้องเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ตรงประเด็น
ก็อุ๊ยก็ปกติค่ะเรื่อยๆ
เพื่อนไม่แซวเหรอแฟนแก่อะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีร้องเพลงตอนกินข้าวบ่อย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่
อ้าว
ก็ความจริงไม่มีปัญหาอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ผู้ใหญ่ก็ยังมีความเป็นเด็กทุกคนใช่ก็ก็ไม่ได้แบบว่าต้องปรับตัวอะไรเยอะแยะ
จบไปหนึ่ง
จบไปหนึ่งอ่ะสองท่านเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาคนไหนก่อนว่ามาเลย
เออขอเลือกน้องฟางก่อนเออเคยเจอ พารากอน
จริงเหรอ เจออะไรนะ
เจอน้องฟางกับสมัน นักร้องหมู่เป็นเคป๊อปเหมือนคล้ายๆเคป๊อปนิดนึง
ให้วันนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
บอกมาเลย
คนไหนนะ คิดก่อนพ่อของฟังก็คงเป็นแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยปรึกษาบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบขนาดต้องชาร์จโทรศัพท์หรืองี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะคนนี้นั่งเงียบเลยแหมตั้งใจตักเหตุสุดฤทธิ์
ของเฟย์อะค่ะของเฟย์ก็เรื่อยๆค่ะ
แน่
นะคุยกับใครอยู่อะคะ
แต่เขาก็มี FaceTime
เป็นค่ะ
ไม่ใช่ใครก็มี
แล้วมีปรึกษากันบ้างไหมคะสามคนนี้เรื่อง
ปรึกษาเรื่องความรัก
เออ มีไหมมีไหม
เราก็เจอกันบ่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาคุยกันหรืออะไร คือเราไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังหรืออะไรเงี้ย
แต่เราก็ได้ยิน
ได้ยินตาด้วย
ต้องหลับตา
จะไม่ฟังมากๆเลย แต่ว่าก็ยังได้ยินค่ะ เพราะว่านอนเตียงเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงแม้จะพยายามคุมโปงแล้วก็ยังได้ยินค่ะ
เล่าเรื่องวีรกรรมของทั้งสามคนหน่อยได้ไหมคะ ว่าแบบมีแบบซนๆหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็จะมีแบบตอนที่เราไปเล่นที่ให้ April Fool Day
อะไร
ที่ไปหลอกพี่ที่ค่ายอะ
ไปไปหลอกพี่ที่ค่ายว่าเฮ้ยพี่แบบหนูมีเรื่องจะปรึกษา
แล้วพอวันที่หนึ่งก็แบบเข้าไปแล้วก็แบบไม่พูดกันสามคน แล้วก็บ่นบ่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบไม่ไหวแล้ว
คือสร้างเรื่องขึ้นมา
ใช่
ว่าทะเลาะกัน
แบบจะเลิกทำจะเลิกแบบจะเลิกทำเป็นเพลง
เพลงเริ่มเป็นเฟ มาแก้แล้วพี่เขาแบบหน้าซีเรียสมากเลย
ตอนเฉลยยังไงอะคะ
เฉลยพี่เขาจนเราไม่ไหวแล้วอะเฉลยเถอะอะไรเงี้ยอยากจะไปอะไรอย่างงี้แล้ว ก็เลยบอกพี่เขาพี่เขาก็แบบ
หุยลาย
เขาก็แบบโวยอะ
ขึ้นมาตบโต๊ะ
อะไรกันตอนนั้นซีเรียสมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบ
แสดงว่าเขาต้องอำหน้าตายกันมากแน่เลยเนาะ
พยายามหยิกตัวเองไม่ให้ยิ้ม
ถือว่าแสบนะ
แสบมัน
ไม่แล้วหลอกผู้บริหารเนี่ยแหละ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาหารอาหารร้านนี้พี่ยังไม่ได้หยุดเลยอะตั้งแต่
อร่อยสมชื่อมาก
ถูกปากทุกอย่างเลย
จริงๆแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องเขาบอกว่าเขาอิ่มมาแล้วค่ะ ไม่ทานนะคะ แต่ว่าพอได้ลองชิมชอบจานไหนมากที่สุดดีกว่า ของพี่นี่ชอบยำผักกูด
เหมือนกันเลยค่ะ
ความจริงแก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้แบบอร่อยแบบไม่ไม่มันไม่ขมอะค่ะอร่อย
นั่นน่ะที่เอิงไม่ต้องพูดแล้ว
เดี๋ยว
ข้าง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 
เดียชอบ
เลยค่ะ
น้ำพริกปลาทูอร่อยมากเลยน้ำพริกปลาทูกับผักเนี่ยค่ะแล้วก็ต้มต้มยำปลานี่ก็อร่อยนะคะปลากระพงทอดน้ำปลาก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
นี่ อันนี้ก็อร่อยเขาเรียกอะไรเห็ดผัด
ความจริงนี่ชิมชิมยังไม่ครบทุกเมนูเลยค่ะเพราะว่าเยอะมาก
แต่ว่าเดี๋ยวทานข้าวอิ่มเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่พักกัน
ที่นี่ที่พักน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปที่หนึ่งเด็ดมาก และถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ร้านม่อนไข่นะคะ อร่อยทุกเมนูแล้วก็ที่สำคัญราคาเนี่ยไม่แพงเลย
ใช่ค่ะ รับรองค่ะว่านั่งกินอาหารในบรรยากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วอร่อยขนาดนี้รับรองว่าต้องมีความสุขทางครอบครัวแน่ๆค่ะ
อิ่มอร่อยจากร้านม่อนไข่
ค่ะกามิกาเซ่ทีมอย่างพวกเรา
ขอรวมเข้าไปด้วย
เรามาหาที่พักหรูๆ จริงๆแล้วเนี่ยเป็น
สวยสวย
สวย
สบายๆน่ารักเนอะที่พักนะคะ ที่นี่สวิสบาเล่นะคะ เป็นที่พักเป็นบ้านหลังๆนี่อย่างวันนี้นะพี่มาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน อันนี้เป็นบ้านฝรั่งเศส
ค่ะ
ส่วนด้านนี้เป็นอิตาลี เดี๋ยวเราสามคนห้องหนึ่งน้องสามคนอีกห้องหนึ่งละกัน
โอเค
ให้น้องเลือกก่อนพาเข้าไปดูมา
พาเข้าไปดูกันดีกว่า
ฝรั่งเศสหรืออิตาลี
ได้ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะดูฝรั่งเศสก่อนนะ
น่ารัก มากเดี๋ยวก็ไปดูข้างในกันค่ะ
มีธงชาติอยู่ข้างหน้าด้วยจ้าจะได้รู้ฝรั่งเศส
นี่ห้องใหญ่
เขาบอกว่าที่นี่จะตกแต่งไม่เหมือนกันสักหลังเลยใช่ไหมคะพี่เดียว
ใช่ บอกว่าเป็นมีฝรั่งเศส อิตาลี กรีก สเปน อังกฤษ จริง ๆ เราอยู่ได้เป็นสิบเลยนะ
จริงใช่ห้องน้ำยังนอนได้เลยความใหญ่
ดูห้องน้ำสิ
น่ารักมาก
เธอไม่แคร์ไม่แคร์ฉันก็มีคนอื่น เรื่องของเธอของเธอเธอไม่จำกันเลย
แค่ติดความรักเสพติดความรักแต่ไม่ได้ติดเธอ
เธอไม่แคร์ไม่แคร์เดี๋ยวก็มีคนอื่น เรื่องของเธอของเธอเดี๋ยวมันก็ลืม
อ่าน้องอยากนอนห้องไหนให้น้องเลือก
ฝรั่งเศส พี่พี่ๆขอแซบกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนห้องอื่นก็ได้
โอเคค่ะได้เลยงั้นเดี๋ยวน้องๆห้องฝรั่งเศสพวกเราห้องอิตาลีแล้วกันเนอะ
ก่อนจะแยกย้ายกันนอนคนละห้องนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวกันก่อน แล้วคุยปิดท้ายคืนนี้
ท่ามกลางแสงจันทร์
บนมีเหรอ
โรแมนติก
แค่มีความรักไม่จำเป็นต้องรัก
เธอไม่แคร์ไม่แคร์ฉันก็มีคนอื่นเรื่องของเธอของเธอเธอไม่ต้องกังวลเธอไม่แคร์ไม่แคร์เดี๋ยวก็มีคนอื่นเรื่องของเธอของเธอ
แต่ก่อนจะแยกย้ายกันนอนเนี่ยฝากผลงานทิ้งท้ายให้กับแฟนรายการคลับมันตราหน่อยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้มาเที่ยวเพลินเลยลืมไปเลยว่าจริงๆเนี่ยเรา
เรามาโปรโมท
กินเพลินด้วย
ใช่ ก็ขอโปรโมทนิดนึงนะคะ คือคอนเสิร์ต Kamikaze The Fifth Destiny Concert จะมีวันที่ สิบสาม ตุลาคมค่ะ ที่ Royal Paragon Hall ตอนนี้ก็เปิดจองบัตรวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลย ถ้าใครอยากจะมาเชียร์พวกเราไปฟังแก้วหรือว่าเพื่อนๆในคามิกาเซ่ก็ไปซื้อกันได้ด้วย
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆเฟย์ฟางแก้วมากที่สละเวลามาร่วมสนุกแหมร่วมสนุกเหมือนเล่นเกมเลยนะ มาทำให้พวกเราทุกๆคนเนี่ยสนุกสนานมากขึ้นในรายการคลับมันตรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ